ก โอ้โหชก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 
แทงเสาออก อะไร พักก่อน
พักจอนพักจอน
เอออ่ะ
พักดื่มน้ำ
โอเค โอเคยัง โอเคยัง โอเคแล้วก็เอาน้ำเก็บสิลูก
วางนี้
วางตรงนี้โอเค
วางนี้
ใครชนะ สู้ต่อ
โอ้ยเตะ
สู้อีก โอ้ย เตะเตะแล้วโอ้ย เอาโอ้ยกัดด้วยมวยอะไรมีกัดวะเนี่ย
เอามาทำอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไร
น้ำ
กินน้ำทำไมอ่ะ นักมวยเข้าน้ำบ่อยวะ พอยัง เหนื่อยเหรอ พักก่อนพักก่อน กระโดดดีนักมวยก็กบวะ
โอ้โหเตะอีกโอ้โหเสียงฟังเสียงยัง อือหือ โอ้ยล้ม ระวังเสานั่นนะ
โอเคต่อไปแอบถ่ายวิดีโอบ๊ายบายก่อน
พอแล้วเนาะ พอแล้ว bye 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 ก่อนเพิ่ม bye bye ก่อน
บ๊ายบายก่อน นักมวยเมดเอ็นเลดละ